สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เราก็มาติดตามหวยหลวงปู่สี่ศูนย์
สวัสดีค่ะ
มากับ
ช่องไหนบอกแนะนำเพิ่น
อ๋อ
เศรษฐี
ช่องน้องไม้ครับ
เศรษฐี
เศรษฐีบ้านนอก channel ครับ
ร้านเจ๊แดงฝากติดตามในเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปู่สี่สิบมื้อนี้เพิ่นสิปล่อยตัวเลขล่างหรือบนถ้าไปเบิ่งนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเศรษฐีนำโชคร้านเจ๊แดงในเด้อค่ะเด้อ
เศรษฐีบ้านนอกครับ
โอเศรษฐีบ้านนอก หาความมาด้วยความปังเลยเจ้า
ไปครับ ผมจะพาไปเบิ้งครับว่าจะได้ตัวใดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ มาครับ พามาเบิ้งหวย ปู่สี่ศูนย์
บ่ได้นอนเนี่ย
มื้อนี้มาทุกช่องนะครับ
เสียงดังครับผม เสียงดังเสียงดังหลายช่องมากเลย
มาถึงเมียผมไม่คั่วว่า อยากให้ไปจับคู่กับเพื่อนวันนี้นะอาทิตย์วิธีผู้บ่าวว่าจีบเมียจากว่าไทยเขาไกลข้างนอก บาดหานี่ผู้บ่าวว่าจงไม่จีบไม่สีเนาะ
เจ๊แดง
คักแท้คือจัง
เดือนสกาว
เดียวนี่ละไม่มือเดียวนี่ละที่หอม
แคปหน้าจอไว้ค่ะ
หอมคักแท้มือนี่
เอาได้ไปบัด
บ่ใส่ครีมเจ๊แดงเนาะ ได้ใส่พวงงาม
แต่ไฟเพิ่นก็ไฟเข้มเจแดงละหันน่ะ
ๆเฉพาะงามกว่าเก่า
แมน
ครับผม
จะใส่ชิมเกแดง
นะ
เนาะเออ
สาวขึ้นกว่าเก่า
ส่งใส่หมอในเด้อลูกเออ
ครับผมแคปหน้าจอใช้ไว้นะครับผม
แม่ครัว
ปลาต้มปลา
เอาวันนี้มื้อนี้มาก
ไหนครับ
วิ่งเพิ่นก็ให้ศูนย์กับเก่าเนาะครับติด
ปลาหมักคง
ห้าเจ็ดนาะครับ
เอาเอาเบิ่งเลขกันบัดนี้
ได้ได้ยังบักแตงไป
นะครับ
อ๋อ
เก้าห้าเก้า
เด็ดหาศูนย์
ถือซะว่า
วิ่งศูนย์กับเก้า ติดหนึ่งหาเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์หาศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้า
เอานั่น
ป้าเจ้ามีเวลารับโทษอยู่ติ
เอาเดียนเพิ่นมาแม่อัน เอฟ ซี เพิ่นขอว่าซั่นน่ะก็เลยให้เล่า
ลองเบิ่งสินะอีแม่
เจ้าสิได้เปลี่ยนเบอร์โทรใหม่
บ่มันเป็นหยังดอกมันบ่ได้เกี่ยวดอก
บ่มีผู้ใดโทรหาแม่ครัวดอกเพราะแม่ครัวผู้ให้
ผู้บ่าวนั่นแหละ
นั่นล่ะผู้บ้านละแม่แห้งมัก
บ่มีผู้โทรหาแม่ครัวดอกแม่ครัวผู้ให้ให้เลขก็บ่ถูก
โอ้ยบ้า
คือว่าจังสันเนาะ
เอามันจับบ่ได้เนาะว่าหั่นเนาะ
อันนี้คือจับ
งวดนี้แหละครับ งวดนี้
แม่น
วิ่งศูนย์กับเก้า
ถูกแท้
อ่ะโอเคได้ละบ่
ติดหนึ่งหา
แม่ครัวสิบ่ทันเพศ
ครับขอบคุณครับ เบิ่งกันไม่เลขจ๋าๆเลยครับ
วิ่งศูนย์กับเก้าติดหนึ่งกับห้ากับเจ็ด จับคู่ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
พี่พี่จะมาเบิ่งน้ำเจแดงที่ตามเจแดงคนดังเลย
หนึ่ง ห้าเก้า
ให้เพิ่นบอกให้น้ำ
เจ็ดเก้า
ต้องเว้าดอก
นั่นนะส่วนเบอร์โทรอย่าเอาเถอะท่านผู้ชม คนบ่มีเวลารับโทษดอกแม่ครัว สะท้อนแสงบ่ ว่างลงบ่เฮา
หามองว่าจอก็ได้
เอาแคปหน้าจอเลย หนึ่งก็งามค่ะท่านผู้ชมห้าก็งามเจ็ดก็งาม เจ๊แดงงามสุดทั้งไต่มากกว่า จับคู่ไปเลยศูนย์ห้า เก้าห้า
มักมักชุดไหนครับ
เจแดงมา
มักศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าบ่มาน้ำกันแม่นบ่ หนึ่งห้าบ่มาน้ำกันแม่นบ่ เอ้าผู้หนึงเอาทับไว้ผู้หนึง
ทับในโทรศัพท์คน
โอ้ย
ไปหาของมันมาล่มพูดมากตามมาพี่
กินหวานหลายมันอันนี้มันเลี่ยน
ตามเจ๊แดงไปครับ กับเดียนสกาว มีแต่ซองใหญ่ๆมาเจอกันเลยครับวันนี้ เบิ่งไม้ครับ
หกงวดแล้วแม่เลขผีบอกแต่ว่านี่ว่าแม่เลขผีบอกเด้อันนี้ให้เจแดงรวยตุ๊ดจีนผ้า เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกรวย
เอามื้อนี้ตุ๊ดจีนบ่
ตุ๊ดจีนแล้วมื้อนี้ตุ๊ดจีน
ครับผมครับผมเนาะมาตามปู
ตุ๊ดจีนเขียนให้เจแดงนี่คือดอกคนมาตุ๊ดจีนปกติอาจารย์ของอาจารย์
ยังกับปูอะไรยังปู ปู
อันนี้เลขของขวัญตุ๊ดจีน
เลขของขวัญตรุษจีน
เบ้าให้เจแดงฟังว่าเลขเลขผีบอกใน
อันนี้เพิ่นสิให้เจ๊
อันนี้เลข
ซี่
เซตุจีนที่ปู
เลขใส่ตุ๊ดจีนนี่ละ
เลขตุจีน
งวดวันวันที่หนึ่งเดือนสองเนี่ยเนาะ ที่หนึ่ง
ครับผมปู
เดือนสอง หกหก เป็นของขวัญตรุษจีนนะครับอ่า ทุกคน
ครับปู
อ่าของอาจารย์
หาทางเขา หาทางเขาครับผม
เม็ดเดียว
โอ้
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
อ้าวให้
เลขบนอย่างเดียวครับ
ครับปู
เราลงซื้อให้พร้อมปูสี่ห้า
ครับ
แล้วปู คือปล่อยเลขปูมือนี่ปู
บ่ได้อันนี้บ่แม่นเลขอันนี้ของขวัญตรุษจีน
เด่น
ของขวัญตรุษจีน
ของขวัญตรุษจีนบ่แม่นเลขบ่แม่นเบอร์
ให้อังเปาติปู
ให้อังเปา
ให้อังเปา
ของขวัญตรุษจีน
ของขวัญตรุษจีนบ่แม่นเลขนะพี่น้อง
งามอยู่กับปู
เออ
ก็จะออกสามตัวตรงๆบ่ปู
เอาเอาไปจับตัวนี้ใส่เอา
ขันบ่มาแปดห้า
ครับ
จับ
เพราะว่า
จับศูนย์
สูตรบ่ท่านร่วมอยู่เด้อเพียงแต่ว่าอันนี้อันนี้ชนแค่สิบสูตร
ครับ
แค่สิบสูตรชนตัวนี้แต่ว่าพี่เด้มักตัวพี่เด้พี่
เก้าห้าบ่
เก้าแปด
เอาคือเขียนตัววิ่งให้วิ่งหาปูเด่นหา
อันนี้คือ
แน่
ตัวเดียวมา
ตัวเดียวมา
แมนอาจจะเป็นห้าเก้าแปดจังซี่ก็ได้
ความแน่ความซั่ว
แปดเก้าห้าจังซี่ก็ได้
ยังแม่เขียนยังเนี่ย
เขียนเขียนยัง
เอาเพิ่นมักตัวนี้
เออมัก
เออ
คือคือในสูตรนี้มักบ่อาจารย์เองก็มักบ่บ่ตามสูตรเด้
ครับ
เพราะว่าบางที่สูตรออกออกตรงบางที่อาจารย์ไปไปเพี้ยนเองก็มี
ครับ
ก็พิจารณาเอาเนาะเพราะว่าอ่าในสูตรอาจารย์นี่อันนี้แค่สิบสูตรร่วมได้นี่ละเด่น
ครับ
อ่าเด่นที่สุดคือห้านี่ เอฟ ซี เนาะนำไปจับคู่กับเลขอ่าของตัวเองได้แล้วก็เลขเก้าแปดนี่เป็นเลขที่อาจารย์ชอบ
ครับ
เลขที่อาจารย์ชอบในงวดนี้เพราะว่าค่อนข้างที่สีสีงาม
ครับปูเก้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปดห้า
แปดเก้าเก้าแปดงาม
เก้าแปดห้าปูวิ่งหาปูละบนปู
แมน
วิ่งห้าบน
บนเม็ดเดียวห้า
บนเม็ดเดียวห้า
อ่าบนเม็ดเดียวห้าหาเลขใส่รถ
ครับ
ศูนย์สิมาบ่ปูเพิ่นให้ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ของอาจารย์บ่มี
บ่มีบ่
ศูนย์
ล่างล่างอาจารย์ดับสี่แปดห้า
อืมสี่
บนดับอ่าบนดับศูนย์สองศูนย์สองเจ็ด
ผู้เขียนให้เนี่ยผู้เขียน
บนดับศูนย์สองเจ็ดดับบนอ่ะปูเขียนใส่ดับบนข้างล่างอะไรปู
ดับบนดับล่างใช่แล้วก็
นี่ว่าดับปูเลขไม่มีหมเลขเลขไม่มาก็ว่าดับ
อ่าเลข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 ที่มายากบน
อ่าเลขมายาก
มายากบนเนาะมายากบนนี่ศูนย์สามเจ็ดมายากล่างเลขเลขที่มายากล่าง
อ่า
สี่
ไม่ยากไม่ยาก
ห้าแปด
แปด
อันนี้กองสลากเขาบอลเชิญมาพวกมื่อนี่กองสลากไม่เอามา
ปู
เนี่ย
เอ้าอ๋อสี่ห้าแปดอันนี้หาบนเนาะ
อ่า
ไอ้ล่างไอ้ล่างสี่หาแปดเลขมายาก
เลขมายาก
ล่างบ่มา
แมนปูวางสีปูเลขไม่น่าลงทุน
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
เลขไม่น่าลงทุนเนี่ย
แม่น
จังไรเดี๋ยวอาจารย์แจงให้ฟังสิบล่างสี่บวกสี่เป็นแปดดับแปด
ครับ
สี่บวกหนึ่งหลักสิบเนี่ยสี่บวกหนึ่งได้ห้าดับห้าไปเรียกมึงได้ เอฟ ซี จำสูตรไว้ แล้วก็เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ดับสี่ดับห้าดับแปดขาดปัดสามปีไม่เคยผ่านตะเกียร์ไปเรียบเรียงเบิ้งกันไว้จำสูตรได้ดีนะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกสูตรอีกที่หนึ่งสิบล่างสี่เลขออกสี่เจ็ดแมันมา
แม่นปู
ครับ
สี่บวกหนึ่งได้ห้าดับห้าสี่บวกสี่ได้แปดดับแปดเจ็ดหลักหน่วยล่างเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ดับสี่สี่ห้าแปดขาดปัด
ครับ
กองสลากบอเซิน
จะมาปู
ซื้อสี่แปดไว้
ยังกัน
ไปล่ะ
เห็นว่าได้เฮ่แล้วเฮ่แล้วเอาฝากเจ๊แดงให้ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะว่าสิซื้อศูนย์หาบนล่างบ่ได้ตัวนี้
ศูนย์ห้า
เอา
ศูนย์ห้าเลขดับบน ดับตะบน
หนึ่งห ก็บ่ได้ตัวล่าง
หนึ่งหาหาดับล่าง
หาดับล่างก็บ่ได้แล้ว
ศูนย์ดับบน
ซื้อหนึ่งหาบนสั่น
เป็นแค่แนวทางได้ เอฟ ซี เด้อ
ศูนย์หาล่างก็บ่ได้อีก
คือถ้าถ้าถ้าใครมีเลขติดจำนวนนี้บนก็หลีกเลี่ยงหน่อยๆเนาะ
ครับ
คือว่าเอาเป็นตัวร่องล่างก็มีสี่ ห้า แปดหลีกเลี่ยงหน่อยๆถ้าใครมีคือเราไม่สามารถดับขาดหรอกเพราะว่าเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล
เอาค่ะท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปน้ำกันวันนี้
เอาเฮงๆรวยๆ
โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีครับ
หัน
โอ้
เอาไป